คำทุกคำมีความหมายไม่ใช่แค่ความหมายของคำแต่ละคำหรือประโยคแต่ละประโยค แต่มันคือพลังงานที่มีแรงขับเคลื่อนให้เรารู้สึกเข้าใจเข้าถึงและกลายเป็นสิ่งที่เราพูด ทุกคำที่ออกจากปากเรามันคือมวลพลังงานที่เราส่งออกไปให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายที่กำลังตั้งใจฟังอย่างจดจ่อเพื่อที่จะรับเอาสิ่งที่เราพูดออกมาไปปฏิบัติ นี่หมายความว่าทุกคำพูดของเรามีผลต่อร่างกายและจิตใจของตัวเองค่ะ เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายกำลังฟังเพื่อที่จะส่งต่อข้อมูลที่เราพูด กระจายให้ร่างกายทุกส่วน แม้จิตใจที่กำลังได้ยินคำพูดของตัวเอง ก็กำลังส่งต่อเข้าไปในจิตใต้สำนึก ก่อนที่จะประมวลผลว่านี่คืออะไรด้วยซ้ำ และเราจะเชื่อสิ่งที่ตัวเองพูดมากกว่าคนอื่น คำพูดของเรามีผลกับตัวเองมากที่สุด ไม่ว่าคำพูดนั้นเราจะเจาะจงพูดให้ใครฟัง แต่คำทุกคำมันจะฝังลงในเซลล์ ประทับทาบในจิตใต้สำนึกของผู้พูดมากที่สุด แล้วเราจะค่อยๆกลายเป็นสิ่งที่ตัวเองพูดถึง แม้ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนที่จะพูดอะไรออกไป ถ้าใจไม่ดีอย่าพูด เพราะมันจะกระทบจิตใจและร่างกายของตัวเองมากที่สุด ลองนึกย้อนดูอดีตก็ได้ค่ะ เวลาที่เราพูดไม่ดีกับใคร เรารู้สึกยังไง แม้เราอาจจะสะใจตอนที่พูด แต่ท้ายที่สุดแล้ว เราไม่ได้รู้สึกดีหรอก เพราะคำพูดเหล่านั้นมันยังคงติดอยู่ในใจเรา เราจะทวนคำพูดเหล่านั้นซ้ำไปซ้ำมาในใจ ยิ่งทวนก็ยิ่งรู้สึกไม่ดี จำได้ไหมคะ ที่เรารู้สึกไม่ดี เพราะมันคือคำพูดที่ออกจากใจที่กำลังรู้สึกไม่ดีอยู่ และมันเกาะกินใจเรามากที่สุด ในทางกลับกันลองย้อนไปเห็นช่วงเวลาที่เราพูดดีๆ หรือเวลาที่เราอวยพรใครสักคน เราจะจำได้เลยว่าเรารู้สึกดียังไงบ้าง เราภาคภูมิใจยังไงบ้าง เมื่อคำพูดเหล่านั้นวนซ้ำในหัว เราก็รู้สึกดีทุกครั้งที่จำได้ เพราะเราคือคนแรกที่ได้รับผลกระทบจากคำพูดนั้น ไม่ว่าจะพูดดีหรือไม่ คำพูดดีๆ คือพลังงานดีๆ ที่เรามอบให้ตัวเองแล้วแจกจ่ายให้คนอื่น ได้ยินคำพูดดีๆ เราจะสุขใจทั้งคนพูดและคนฟัง ส่วนคำพูดไม่ดีคือพลังงานแย่ๆ ที่เรามอบให้ตัวเองแล้วส่งต่อให้คนอื่น ได้ยินคำแย่ๆ เราจะรู้สึกแย่ตามทั้งคนพูดและคนฟัง และเราคือคนแรกที่ได้รับผลจากคำพูดของตัวเอง เพราะฉะนั้นพูดตอนที่ใจดีค่ะ เพราะเราจะสรรหาคำพูดดีๆมาพูด ได้ยินคำที่ตัวเองพูดก็รู้สึกดี คนอื่นที่ได้ฟังก็รู้สึกดีตาม นี่คือพลังงานที่เราแผ่ขยายออกไปให้คนในชีวิตตลอดเวลา โดยเฉพาะเวลาที่เราพูดกับตัวเองในใจ ก่อนที่เราจะพูดกับคนอื่น เราพูดกับตัวเองยังไงเราจะรู้สึกแบบนั้น ยิ่งรู้สึกก็ยิ่งอยากพูดถึงสิ่งนั้น และจะลงมือทำตามสิ่งที่ตัวเองพูด ใครหลายคนคงจำได้ว่าหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต มันคือสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองหรือคนอื่นบ่อยๆ และมันก็เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณตามที่พูดไว้ อยากมีชีวิตยังไงให้พูดกับตัวเองแบบนั้นนะคะ เพราะจิตใต้สำนึกของเราเฝ้ารอรับคำสั่งจากเราตลอดเวลา และเขาถือว่าทุกคำพูดที่เราพูด คือคำสั่งที่เราสั่งออกไป ตั้งใจสั่งแต่เรื่องดีๆค่ะ จำให้ได้ว่าเซลล์ทุกเซลล์มากกว่า ห้าสิบ ล้านล้านเซลล์ในร่างกาย กำลังฟังเพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เราพูดได้เกิดขึ้น อย่าพูดถึงสิ่งที่ไม่ต้องการ อย่าสั่งออกไปเมื่อใจไม่ดี จากหลักการนี้คุณจะเริ่มเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ง่ายๆ จากการใช้คำพูดดีๆ ถึงชีวิตที่คุณต้องการ พูดถึงเขาบ่อยๆ กล่อมให้ร่างกายจิตใจและจิตใต้สำนึกฟัง รับรู้ เข้าใจและเข้าถึง เพื่อที่จะกลายเป็นคนที่คุณต้องการจะเป็น แล้วมีชีวิตตามที่คุณต้องการ นี่คือการสั่งจิตตัวเองง่ายๆที่ใครก็ทำได้ คุณแค่พูดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการในแง่ที่ดี จากสภาวะใจดีๆ จากความรู้สึกดีๆ แล้วฟังสิ่งที่ตัวเองพูด จินตนาการถึงมัน แล้วดื่มด่ำกับความรู้สึกดีๆนั้น จนมันเข้มข้นมากพอ แล้วคุณจะได้ไอเดียที่ปิ๊งแวบเข้ามา ทำให้คุณลงมือทำบางอย่าง เพื่อที่จะออกเดินทางในก้าวแรกกับเส้นทางที่คุณเพิ่งพูดถึง ให้คุณลองพูดดีๆกับตัวเองหน้ากระจกดูนะคะ พูดถึงสิ่งดีงามของตัวเอง พูดถึงสิ่งที่คุณภาคภูมิใจ พูดถึงชีวิตที่คุณต้องการ แม้กระทั่งการบอกรักและขอบคุณตัวเอง หรือการอวยพรตัวเองก็มีพลังมหาศาลที่จะทำให้คุณรู้สึกดีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และคุณอยากจะทำสิ่งดีงามมากมาย เพื่อให้ตัวเองได้มีชีวิตดีๆ ตามคำบอกรัก ตามคำชื่นชม และตามคำอวยพรตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าคุณจะเริ่มอยากแบ่งปันความรู้สึกดีๆนี้ให้ชีวิตอื่นรอบๆตัว เพราะเราทุกคนมีค่าคู่ควรกับความรู้สึกดีๆ ความคิดดีๆ คำพูดดีๆ และการกระทำดีๆค่ะ ส่งความรักส่งพลังงานดีๆ ให้ทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะ อวยพรให้ชีวิตคุณดีงามค่ะ